สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Creepy Tale นะครับ เป็นเกมอินดี้เล็กๆ ที่จะพาทุกคนเข้าสู่โลกลึกลับและก็น่ากลัว โดยเราจะต้องไขปริศนาโดยดูจากสิ่งต่างๆรอบตัว และเราไม่รู้เลยว่าปลายทางที่อยู่ข้างหน้านั้นคืออะไร การเริ่มต้นของการผจญภัยในป่าก็ได้เริ่มต้นขึ้น และนี่ก็คือเกม Creepy Tale นะครับ ถ้างั้นก็มาเริ่มเกมกัน Chapter ที่หนึ่ง ผีเสื้อที่สวยงาม เกมก็จะเป็นภาพอินดี้หน่อยนะ ผมไม่ได้เล่นเกมแนวนี้มาสักพักหนึ่งละ มันจะเป็นเกมที่ไม่มีบทพูด และให้เราดูภาพบรรยากาศรอบๆข้างแทนในการบอกเล่าเนื้อเรื่องนะ เริ่มต้นจากสองพี่น้องมาเก็บเห็ด แล้วยังไงต่อ อ๋อ เราได้เล่นเป็นคนนี้เหรอ ต้องเก็บเห็ด กด Z เพื่อเก็บของ spacebar เพื่อกระโดด โอเคเล่นไม่ยากนะ มาเก็บเห็ด ครบแล้ว ผีเสื้อเหรอ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ตกลงใครเป็นพี่ใครเป็นน้องวะเนี่ย รอด้วย มีเสียงอีกา รีบไปไหนนะ เฮ้ย ข้างหลังนั่นอะไรวะ เห็นไหมครับเมื่อกี้อ่ะ มันมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังต้นไม้ด้วย อย่าพึ่งไป อย่าพึ่ง อย่าบอกนะว่า เรากลับไปที่เดิมไม่ได้แล้วนะ ข้างหลังเห็นไหมครับ ข้างหลังเรา พี่ชาย เอ้ย เดี๋ยวก่อน เข้าไปในบ้านเหรอ เปิดประตูไม่ได้ เดี๋ยวต้องดูที่หน้าต่าง ชิปละ ตัวอะไรวะนั่น นี่จะโดนจับตัวไปดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ ตกใจจนเห็ดร่วงอะ ขอดูอีกรอบนึง ตัวนี้ เห็ดเก็บคืนมาก่อน แล้วเราทำยังไงเนี่ย เฮ้ยเคาะทำไมเนี่ย เดี๋ยวก่อน ออก เจ้าตัวนี้ แย่ละสิ ถ้าเกิดเรา ทำแบบนี้ มันโผล่หน้าออกมาแต่ แล้วมันก็กลับไปที่เดิมด้วย คิดวิธีอะไรไม่ออกเลยฮะ หรือมันต้องทำอะไร มีอะไรให้สำรวจไหม เอ้า วางเห็ดเหรอ อ๋อ น่าจะเอาไว้ล่อมันแน่เลย รอกัน ใช่ไหม เฮ้ย ได้ผล เข้าไปในบ้านก่อน เราเข้ามาแล้ว แล้วยังไงต่อ ประตูอ่ะ เข้าประตู ชิบหายแล้วสิ มันกลับมาแล้ว ต้องแอบตรงไหนเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ เฮ้ย แอบได้ โอ้โห แล้วต่อจากนี้มันก็มานั่งตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะผีเสื้อ ผีเสื้อนี่มันไม่ธรรมดาละ นั่นแสดงว่าไอ้ตัวสีดำนี้มันเคลื่อนไหวเองไม่ได้เหรอ ดูท่าทางผีเสื้อจะไม่ใช่สัตว์ที่น่ารักซะละ น่าจะเป็นแค่เปลือกนอกอะแล้วผีเสื้อเป็นตัวบังคับ มันมีตัวหนึ่งที่จับพี่ชายเราไปอะ ผมว่าเดี๋ยวผีเสื้อนั้นมันต้องกลับมาแน่ๆเลย สิ่งที่เราพอทำได้ตอนนี้น่าจะต้องเก็บกุญแจด้านบน ซึ่งมันต้องใช้เก้าอี้ ขอโทษครับผมลืมไป เกมนี้มันเป็นเกมปริศนา มันน่าจะต้องเก็บไอเทมหรือว่าอะไรสักอย่าง เปิดประตู ทำไมนะ เอาอันนี้มาแคะกุญแจไม่ได้ อ๋อโอเครู้ละ เก้าอี้มันขาหัก อันนี้ก็เลื่อนได้ ถ้างั้นก็มานี่เลย มันต้องเก็บได้สิ ได้กุญแจมาละ เราต้องออกตรงนี้ ใช่ซะที่ไหนเล่า มาเปิดอันนี้ นี่เราต้องตามหาพี่ชายงั้นสินะ มันมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงกัน พี่ชาย ไปอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ก็คือป้าย ด้านขวาเป็นหมู่บ้าน ซึ่งเราดูไม่รู้เรื่องเลย เห็นเงาด้านหลังไหมครับ กระดุม ของพี่ชายเหรอ แล้วตรงนี้อ๋ออ่ะฮะ วางกับดักซะด้วย ดีนะเกิดไม่ไกล ผมว่าเกมมันชักจะแบบ เดี๋ยวดันไปข้างหน้าได้ อันนี้อะไรล่ะเนี่ย เดี๋ยว ทำไมมันมีจุดให้ตายเยอะจัง ผมว่าผมมองเกมนี้ผิดไปละ เห็นกราฟิกแบบนี้แบบมันเป็นเกมหัวร้อนเหมือนกันนะ ถ้าตรงนี้เราไปไม่ได้แน่ๆ มันดึง ดึงถอยหลังได้ ก็น่าจะผลักได้เหมือนกันใช่ไหม ตรงนี้ต้องผลักอันนี้ลงไปอ่ะ ใช่ครับข้างล่างนี้ทำได้แล้วกระโดดลง ตัวอะไรอีกแล้วนั่น เดี๋ยวเราเก็บของที่พอใช้การได้ก่อนนะ ผมมีความรู้สึกว่าเกมเนี้ย เราเนี่ยจะได้ตายรัวๆแน่ๆ มันต้องตายก่อนอะถึงรู้ว่าอุปสรรคคืออะไรอะ แล้วนี่ตัวอะไรแล้วเนี่ยโดดข้ามไปก่อน เออเดี๋ยว มันตื่นเพราะเห็ดเหรอเนี่ย แย่ละ ตรงนี้กระโดดไม่ได้อีกโอ้ โอ้โหไอเห็ดผี มันคือเห็ดอะไรเนี่ย โดดข้ามไปก่อน ผมขอไปดูต้นไม้ข้างหน้าก่อน ต้นไม้ มันมีคำใบ้บอกเนี่ยแต่ว่าดูไม่เข้าใจเลยต้นไม้มันจะ ยังงงๆอยู่อะ น่าจะต้องหาไอเทมอะไรสักอย่าง ไอตัวตุ่นนั่นเอ๊ะชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้ย ตายที่เดิมเลยฮะ ผมว่าคนดูก็น่าจะเริ่มหัวร้อนแล้วทำไมผมตายบ่อยจัง มาเก็บไอเทม เราขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้แล้วด้วย ไอเทมที่เราต้องเก็บก็ไม่มี เป็นอันนี้จริงเหรอ เก็บได้ไหม ผมเริ่มสงสัย นั่นแล้วเก็บได้ แล้วก็กดตัว X เอาชิบหายวางทำไมเนี่ย ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราเก็บเห็ดอันนี้ได้ แล้วกด X เพื่อวาง อย่าไปเผลอวางแบบเมื่อกี้อีกนะ ก็เก็บมาให้หมดเลย ผมว่าน่าจะต้องไปเก็บแล้วก็วางไว้ที่ต้นไม้ต้นนั้นน่ะ ปัญหาคือ เราน่าจะต้องทำให้มันระเบิด ใช่ไหม มาลองดูกัน แต่เหมือนเจ้าตัวตุ่นนั่นมันน่าจะตื่นด้วยอ่ะ นั่นไงมันมาแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยล่วงอย่าพึ่ง ทางนี้ก็ได้วะ มันจะไปยังไงเนี่ย เสียงอะไร มันจมโคลนไปแล้วเหรอ ผมว่าผมพลาดฉากสำคัญไปแน่เลย หมดจะตายก็ตายง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะข้างล่าง ผมน่าจะหนีทันเดี๋ยวลงไปดูกัน ยืนยันให้แน่ใจว่ามันตกโคลนจริงๆ โครงกระดูก เจอแล้ว ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นล่ะ เอ้า achievement อะไรเด้งวะ ยังงงกับมันเหมือนกันนะ เฮ้ย กลับมาอีก เราไม่ไล่เราแล้วเหรอ แปลกจัง อยู่ๆก็หยุดไล่ไปดื้อๆเลยอะ แล้วตรงนี้เราจะผ่านไปได้ยังไง คิดไม่ออกเลยฮะ ตรงนี้เป็นทางกลับไปทางเดิม แล้วเรากลับไปไม่ได้แล้วด้วย มันต้องสำรวจทุกอย่างจริงๆเลยอะ ข้างล่างเป็นหนามแฮะ นี่เป็นเชือก เป็นเกมที่แบบยากเหมือนกัน เอ๊ะ เก็บมาทำไม จริงเหรอ เฮ้ย เกมมันเข้าใจคิดนะเนี่ย ว่าต้องทำแบบนี้อ่ะ ผมว่าผมดูถูก puzzle ของเกมนี้มากไปอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ มันอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆนะ แต่แต่เราคาดไม่ถึงอ่ะ ว่ามันจะเป็นวิธีนี้จริงๆอ่ะ แถมไอเทมบางอย่างที่แบบ นั่น แล้วมันเก็บได้จริงด้วย ไอเทมบางอันมันเหมือนเป็นแบบฉากประกอบนะ ผีข้างหลังนั่นคืออะไร มันเป็นแค่ฉากเฉยๆใช่ไหม เสียงคำรามมาแต่ไกล ผมว่าผมเตรียมทางหนีแต่เนิ่นๆไว้ก่อนดีกว่า เราจะเก็บอันนี้วางไว้ตรงนี้ เผื่อเราโดนตัวอะไรไล่มาน่าจะ พอหนีทันอยู่ เสียงอะไรอ่ะ อันนี้มี โอ้ อยู่ๆก็เสียบได้แค่สำรวจเอง เป็นกลไกในการเปิดสะพานนะ นั่นไง ตัวที่คล้ายๆตัวตุ่นด้านบนแล้วก็นั่นผีเสื้อสีเขียว เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า เปิด นั่นแหละ เออมันไม่ทันน่ะ แย่ละสิ ผมกำลังจะบอกว่าผีเสื้อมันเป็นตัวควบคุมตัวประหลาดสีดำพวกนั้นน่ะ ผมคาใจว่าทำไมมันถึงมีสัตว์ประหลาดตัวนี้ สองตัวนี้มันไม่ใช่พวกเดียวกันเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอดูลาดเรากัน ความเร็วมัน โอ้โห ตรงนี้คือกดไม่ทันแน่ๆ อาจจะต้องรอให้มันตกหนามข้างหน้าตรงนี้ ใช่ไหม เดี๋ยวผมรอเอาสะพานออกนะ แซด ไม่ได้หรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจังหวะนี้ มันต้อง ตกใจมันสะดุด ผมว่าได้ว่ะ มันต้องได้สิ นี่แหละ เอาเลย อย่างนั้น เรียบร้อย เสร็จไปหนึ่ง ไอผีเสื้อนี่แหละ เป็นตัวการ เก็บไม่ได้เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ตัวข้างบนนั่น อย่าหลุดลงมาเชียวนะ ตกลงผีเสื้อมันมีใจจะจับเราจริงๆหรือเปล่าเนี่ย จบแค่นี้นะ โอ้ยเอ้ยอย่า มีผีเสื้อสีเหลืองที่หนีไปด้วย มันต้องมีมากกว่าหนึ่งตัว อีกด้านหนึ่งของป่าที่ถูกซ่อนเอาไว้ chapter ที่สอง บ้านแล้วก็ ตัวประหลาดอีกแล้ว ไม่มีอะไรนะ เฮ้ย ไปไปจิกมาก่อน เอามาย่างไฟ ไม่ใช่เหรอ เข้าไปดูข้างในได้ไหมเฮ้ย เดี๋ยวผมรอเล่น เฮ้ย เมื่อกี้มัน มันไม่ทำอะไรเราหรือเปล่าวะ เมื่อกี้ต่างคนต่างตกใจแล้วก็หนี เก้าอี้มันเหมือนจะทำอะไรได้เลย ไม่ได้เหรอ เฮ้ย อย่าทำอะไรแปลกๆนะ ถังน้ำ อ้าววันนี้ลากได้ ขอขึ้นไปดูข้างบนหน่อยนะ แต่เป็นตรงนี้ เฮ้ยเขากลัวเราครับ ดู เอ้ย เดี๋ยว แต่ก็ยังไม่ไว้ใจแฮะ ถ้าเกิดเราเอาอันเนี้ย เอาออกไปได้ไหม เอาออกไปไม่ได้ ในนี้มันมีอะไรให้เก็บ ตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรที่มันเก็บได้เนี่ย ออกไปก่อน แล้วก็ กองไฟ ผีที่อยู่ข้างหลังนั่นเป็นแค่ฉากใช่ไหมเอ้ย ดีตกพื้นแล้วไม่ตาย เห็ดพวกนี้ เป็นเห็ดเด้งดึงเหรอ เสียงอะไร โอ้โห ทำไมวิญญาณออกมาเยอะจัง เป็นผีเฝ้าบ่อน้ำ มันต้องเอาถังไปเกี่ยวกับไอ้นั่นแน่เลยอะ แต่เจ้าตัวนี้มันจะทำอะไรเราไหมอะ ไม่หรอกมั้ง อย่างนั้น ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไรแต่ตักน้ำมาก่อน โอเค เอามาเรียบร้อย แท่นบูชายัญเหรอ ข้างหน้านี้มีประตูด้วย อืม สัญลักษณ์แปลกๆสี่อัน ซึ่งดูไม่ออกว่าคืออะไรอะ แอบคิดถึงเกมลูน่าเหมือนกันนะ ไม่ใช่สิเกม Planet of Lana มันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่เต็มไปหมดเลยอะ ไม่เข้าใจแฮะ ถ้าวัตถุที่ใช้บูชายัญได้ก็ต้องเป็น เป็นเนื้อที่เราเอามาไม่ใช่เหรอ ผีนี่คืออะไร เราได้น้ำมาละ กองไฟอันนี้ล่ะ เดี๋ยวนะดับไฟเหรอ เราดับไฟทำไม บางอย่างเราก็ไม่รู้นะ ไอ้ ไอ้เจ้าตัวนี้มันขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย ผมว่าผมเอาอันนั้นออกแล้ว มีโบกมือด้วย มันน่าจะไม่ทำอะไรเรานะ เออมันปีน เออมันน่าจะมองถึงนะมั้ง ว่าตรงนี้มันชักจะแปลกๆละ เอาน้ำมาใส่นี่แน่เลย คิดว่าน่าจะใช่ เพราะถังน้ำมันยังอยู่แสดงว่าไอเทมเราน่าจะได้ใช้ เฮ้ยลืมแขวนถังน้ำโทษที ตักขึ้นมาใหม่ เกมมันใช้สมองมากกว่าที่คิดนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มันวางเหมือนของประดับฉากแต่มันก็เก็บได้ มันชักจะยังไงยังไงอยู่นะ กิ่งไม้อันนี้ไว้ทำอะไรเดี๋ยวเรารอดู เอ้า นึกว่าเอาน้ำมาลดตรงนี้ซะอีก ย้อนกลับไปทางนี้ดู มีอะไรที่เราพลาดไป กลับไม่ได้แล้ว สิ่งที่เราต้องทำมันก็วนอยู่เท่านี้แหละ อาจจะต้องจิ้มทุกอย่างที่รู้อะ นี่ไง สัญลักษณ์พิเศษเหมือนกับที่ประตูเลยเดี๋ยวย้อนกลับไป น่าจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มมาบ้าง แล้วตรงนี้ล่ะ เก็บไม่ได้หรอ ที่ประตูนี้ อันนี้เหรอเฮ้ยใช่ด้วย ทีนี้สัญลักษณ์ก็ครบแล้ว ไป ยังไม่ใช่เหรอ เราน่าจะขาดพวก ขาดอะไรสักอย่างไม่รู้อะ น้ำก็เติมมาแล้วแต่ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร ก็เหลือแต่ในบ้านหลังนี้ เจ้าตัวเนี้ย ตามไม่ ตามยังไงก็ตามไม่ทันอ่ะ มันยังขาดอะไรอีกสักอย่างหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวก่อนนะ สำรวจของทุกอย่างแล้ว แต่ก็ไม่เจออะไร โอ้โหเอาจริงดิเห็ดอันเนี้ยนะ ใครจะคิดว่ามันต้องเก็บอันนี้วะ ใช้เวลาตั้งนานสุดท้ายก็เห็ดอันนี้ ให้ตายเถอะ ยังดีที่พอจะเชื่อมโยงไอเทมได้บ้าง เอาเห็ดไว้ตรงนี้ แล้วก็รดน้ำ แล้วมันก็โต กราบเลยใครเป็นคนคิด puzzle แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย มีอะไรให้เก็บบ้างนะ หัวกะโหลกนั้นบนน่าสนใจ เก็บไม่ได้ ได้เข็มมา เฮ้ย ขอดูตรงนี้หน่อย โครงกระดูก มันดูนะแต่ว่าเก็บไม่ได้อะ อ่ะไปกันดีกว่า เดี๋ยวเราเติมน้ำอีกสักรอบหนึ่ง ลืมแขวนถังอีกแล้วครับ สรุปเจ้าผีนี่ก็ไม่ทำอะไรเรานะ แต่แค่แปลกใจว่าทำไมมันถึงมาอยู่ในบ่อน้ำอันนี้ เฮ้ยนั่นไงกลับมานี่มานี่ อะไรวะ กระดุมของพี่ชาย อีกแล้วเหรอ มันไม่โผล่ในไอเทมที่ต้องใช้ด้วยนะ อ๋อนี่ไงได้แล้ว เอาเข็มมาจิ้ม อ๋อขาดแค่เลือด โอ้โห กว่าจะผ่านไปได้ ใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกได้เลยว่าปลายทางข้างหน้ามันน่าจะไม่ธรรมดา ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันเห็นเราไหมเนี่ย เปิดทำไม หายแล้ว ออกไม่ได้ด้วย เอ่อ อะไรเนี่ย อ๋อแอบในตู้ มันกลายเป็นเกมสยองขวัญตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวพึ่ง มันมีทางไปอยู่ตรงเนี้ย ลงไปก่อน แล้วค่อยว่ากัน ตรงนี้มันต้องมีที่แอบสักที่หนึ่งอะ เดี๋ยวอย่าลงมานะ เฮ้ย กุญแจ ถ้าได้กุญแจเราน่าจะออกจากที่นี่ได้ เราปีนลงมาจากด้านบนตรงนั้นทำไมเราหนีขึ้นไปไม่ได้ ประตูปะ เปิดไม่ได้ แล้วมันใช้เปิดอะไรประตูบานเนี่ย แม่มดไปด้านนู้นใช่ไหม ขอดูลาดเราก่อน อะไรไม่รู้อะ เก็บมาก่อน มันน่าจะกลับหนีก่อน เดี๋ยวเราจะไปเก็บไอเทมที่ห้องที่สองกัน อย่าทำอะไรแปลกๆนะ ถ้ามันเห็นเราเราตายแน่ๆ จิบหายแล้วกดผิดกดผิดไม่ เอาเข้าประตูไม่ได้ พูดไม่ทันขาดคำเลย ผิดจังหวะไปหน่อย เอาเป็นว่า ตรงนี้มันเปิดม่านได้ ไอตอนนี้มันน่าจะไม่เห็นเรา การเดินของมันมีสองแพทเทิร์นอะตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ขอดูตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรไหม เฮ้ย ไม่เอาตายอีกแล้ว อย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วว่า ไอ้ตรงนั้นนะมันไม่มีอะไร แต่มันมีเก้าอี้ที่ชุ่มไปด้วยเลือดอยู่ ตรงนี้ทำไมถึงเปิดม่านนะ รูกุญแจ โอเค ผมว่ากุญแจน่าจะใช้เปิดตรงนี้ได้ เพราะมันใช้เปิดประตูที่อยู่ด้านล่างไม่ได้อะ ผมเห็นกุญแจละ กุญแจมันอยู่กับแม่มด เห็นไหมครับ เอาไปก่อน โอเค เอาวันนี้มาไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร แต่หยิบมาก่อน เดี๋ยวเราไปเอากุญแจไปเปิดด้านบน โอ้แต่กว่าจะขึ้นไปได้นี่ ต้องดูจังหวะการเดินมันดีๆอ่ะ เดี๋ยวรอบแรกผมจะไปเก็บไอเทม แต่ไม่ใช่รอบนี้ รอบนี้มันไปหลอกเรา เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอบนี้ไปจริงละ โอเค เราเก็บไอเทมก่อน แล้วก็เข้าไปแอบในตู้ ทันทันทัน เห็นที่แม่มดห้อยคอไว้ไหมครับ นั่นแหละกุญแจ ตอนนี้แหละ เปิดประตู เก็บ เอ๊ะ ผีเสื้อสีเหลืองเหรอ ทำไมเก็บไม่ได้อะ แย่ละ ผมหวังว่ามันจะไม่เห็นนะ ใช่ มันต้องเดินกลับไป จังหวะนี้แหละแอบตู้ ทันทัน ผีเสื้อสีเหลืองคือผีเสื้อตัวแรกที่พี่ชายเราตามไปอ่ะ แล้วพี่ชายเราไปไหน เฮ้ย แย่ละ อ้าว อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวมันไปไม่ได้ ถ้าผีเสื้อสีเหลืองอยู่ที่นี่แล้วอ่ะ เจ้าตัวนี้กับ กลุ่มผีเสื้อเมื่อกี้มันไม่ใช่พวกเดียวกัน ปัญหาคือพี่ชายเราอ่ะ ถูกจับตัวไปที่ไหน ถ้าผีเสื้อสีเหลืองอยู่ที่นี่อ่ะ รอแป๊บหนึ่ง อะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ ผมตายเพราะผมเผลอเปิดตู้เหรอ เกมมันทำ setting แบบนี้ด้วยเหรอ ฉลาดเกิน นั่นแสดงว่าเมื่อกี้ที่ผมตายอ่ะ เพราะว่าผมเปิดตู้ทิ้งไว้ ใช่ใช่แน่ๆ โอ้โหเฮ้ กว่าจะผ่านไปได้ก็ตายหลายรอบอยู่เหมือนกันนะ เก็บหม้อน้ำเก็บได้สองอย่าง รอบนี้เราพัฒนาขึ้นละ ระหว่างนี้ไอเทมที่เราเก็บมาได้มันทำอะไรได้บ้างเหรอ อ๋อ จุดไฟเหรอ จุดได้เรื่อยๆเลยฮะ โอเคติดละ แล้วก็วางหม้อน้ำ ค่อยประหยัดเวลาหน่อย มีกุญแจแต่ก็เปิดไม่ได้ สรุปแล้วเป็นกุญแจที่อยู่ที่แม่มดจริงๆด้วย ผมพอจะเข้าใจสาเหตุที่ แม่มดรู้ตัวแล้วที่เราตายตอนแรกแหละ เพราะเราเปิดตู้ทิ้งไว้ เหตุผลเดียวเลยอะ ผมไม่คิดว่าเกมมันจะทำ setting แบบนี้ไว้ด้วยนะ โอเคเก็บมาละ ปิด แล้วก็รีบเข้าตู้ เหลือแค่ต้องใจเย็นๆยัง ยังออกไปไม่ได้ แล้วมันมีเสียงหัวใจเต้นตุบตับตุบตับด้วย มันตื่นเต้นเหมือนกันนะ ไปเลย โอเคมันไม่รู้ตัวแล้ว โอเค ได้กุญแจ ทำไมกุญแจมันยังอยู่ เราเก็บขวดมาแล้ว เอามาใส่อันนี้ใช่ไหม แล้วรูปเห็ดสามเห็ดนี่ ใช่เราต้องปรุงยาตามสูตร ที่อยู่ด้านซ้ายบนตรงนั้น เห็ด สีเขียว เขียวหรือฟ้าอันนี้ แล้วก็ หยิบได้ทีละอันเหรอ แล้วมันเอาออกมายังไง อ๋อออกมาอย่างนี้ อย่างนี้ปะ ต่อไปเป็นเห็ด ออกสีเหลืองๆจานกว้าง อันนี้ น่าจะหยิบได้ทีละอัน มันคืออะไร เราไปเห็ดสีแดง อันนี้ปะ สีส้มๆ เรียบร้อย สามอัน โอ้โห สีและหัวกะโหลกแบบนี้ ดูยังไงก็ยาพิษชัดๆอ่ะ อ๋อแล้วก็ใช้ขวดหยิบมา ถามจริงนะแม่มด ทำไมถึงได้มีสูตรยาพิษตั้งไว้ตรงๆแบบนี้อ่ะ แล้วเราต้องเอาไปใส่ในชามนั้นแน่ๆ เพราะว่าแม่มดก็ชิมไปด้วย เอาละ ถึงเวลาตายแล้วแหละ ยังตอนนี้ยังไม่ได้ ผมรู้ทัน ถ้าเป็นตัวผมเมื่อสิบนาทีที่แล้วอ่ะ คงจะออกไปแล้ว คนเรามันต้องมีการพัฒนาเว้ย ใส่ลงไป มารอดูความสำเร็จเลย เราตายเพราะแม่มดคนนี้มาหลายรอบแล้ว นั่นอย่างนั้น รีบๆกินเข้าไป นั่นแหละ กินเข้าไปเลย ศิลปะมันคือระเบิด อืม เรียบร้อย
芸術は爆発だ！
เดสมอลเล่แล้วใช่ไหม เอาละ ขอกุญแจไปแล้วนะ แล้วก็ ปริศนาที่เรายังคาใจก็คือผีเสื้อตัวเนี้ย มันโดนแม่มดจับมาทำอะไร เก็บไม่ได้หรอ จริงๆมันน่าจะควรเก็บไปได้นะ เผลอๆมันอาจจะเป็นสาเหตุที่แบบ มันเป็นสาเหตุที่พี่ชายเราถูกจับตัวไปอ่ะ โอเค เราเปิดประตูแล้วออกจากที่นี่ได้ละ โอ้โห นี่เพิ่ง chapter ที่สองนะเนี่ย ทำไมปริศนามันหัวปั่นขนาดนี้ ก็ใน part แรกผมขอพักเอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมาเล่นต่อกันใน part ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามรับชม ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเกมแนวนี้กันไหม ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับ